สวัสดีทุกคน ตอนนี้กำลังจะเก็บข้าวโพด มาเก็บข้าวโพด เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วตอนเช้านะคะทุกคน เก็บข้าวโพดฝากป้าวิไลนะคะ ตอนนี้อยู่ไร่เชฟยันเด้อทุกคน อยู่ไร่ข้าวโพดเชฟยัน นี่ เก็บข้าวโพดเก็บอะไรไปฝากป้าวิไลจ้า นี่ นี่ นะคะทุกคน นี่ข้าวโพด เก็บข้าวโพดสวนเชฟยันนะคะ นี่ เก็บข้าวโพดฝากป้าวิไลไปที่โคราช นี่ หักข้าวโพดนี่ ข้าวถุง ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน อยากกินไหม อยากกินไหม เก็บยังไม่หมดนะคะ เหนื่อยแล้ว ทุกคน วันนี้มาสวนเชฟยันค่ะ มาไร่เชฟยัน อุ้ย ตายลูกแม่ โอเคนะคะ แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ